สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม ITong Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาย้อนเวลานะครับไปกับหนังตลกปัญญาชน นั่นก็คือหนังชุดบูญชูนั่นเอง ก่อนจะไปรับชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ
พี่ พี่จ้า ไปไหน ข้ามถนนไปฟากขโน้นน่ะเอาเท่าไหร่ แม่ขอบใจจ้ามันเท่าไหร่กันนี้ บ่คิดดอกบนนอก
บูญชูเป็นภาพยนตร์ไทยประเภทหนังตลกขบขัน ที่มีการสร้างมาแล้วถึง แปด ครั้ง สิบ ภาค ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตลอดจนมาถึงปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สร้างโดย Five Star Production โดย เจ็ด ภาคแรกนะครับ กำกับภาพยนตร์และเขียนบทภาพยนตร์โดยคุณบัณฑิตฤทธกล โดยมีสันติสุขพรหมศิริ และจินตลาสุขุพันธ์แสดงนำครับ โดยเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จได้รับความนิยมสูงสุดที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ